มนุษย์หินคนสุดท้าย tooru ศัตรูคนสุดท้ายผู้อยู่เบื้องหลังเงามืดทั้งมวลของเมืองโมริโอ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงตัวละครตัวสุดท้ายของเหล่ามนุษย์หิน ตัวการผู้อยู่เบื้องหลังความวิบัติทั้งมวล tooru หรือพนักงานพาร์ทไทม์หน้าตาซื่อๆจากโรงพยาบาล TG แท้จริงแล้วเขาคือผู้นำสูงสุดขององค์กรโลคาคาคาและบอสตัวจริงเสียงจริงของเรื่องนี้ tooru มีลักษณะเป็นมนุษย์เพศชาย สวมเสื้อกั๊กและกางเกงที่มีลายรูปตัวเอสรวมถึงยังมีตุ๊กตาหมีติดอยู่ที่แขนเสื้อทั้งสองข้างของเขา แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนนี้ คือจุดศูนย์กลางของความหายนะทั้งหมดในเมืองโมริโอ และได้แทรกซึมเข้ามาในบ้านฮิงาชิกาตะอย่างแยบยลโดยใช้ความสัมพันธ์เก่าก่อนกับอดีตคนรักของเขาอย่างยาสึโฮะมาล่อให้เธอเป็นตัวเบี้ยเพื่อขโมยต้นโลคาคาคาสายพันธุ์ใหม่ในบ้านฮิงาชิกาตะ tooru เป็นผู้ใช้สแตนที่มีชื่อว่า Wonder of U และนี่คือหนึ่งในสแตนที่อาจารย์อารากิบอกไว้เองว่าคือสแตนที่แข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่จักรวาลโจโจ้มีมา ความสามารถของมันคือการมอบหายนะแก่เป้าหมายที่ต้องการตามหาตัวหรือคิดร้ายกับมัน สรุปก็คือแค่คิดจะตามหามันก็เท่ากับคุณลงนรกไปแล้ว1ก้าวนั่นเอง อีกทั้ง Wonder of U ยังเป็นสแตนที่มีพลังสูงเป็นอย่างมาก เพราะมันสามารถสวมรอยเป็นหมอซาโตรุอาเกฟุให้คนธรรมดาทั่วไปสามารถมองเห็นได้ สถานะปัจจุบันเสียชีวิต สุดท้ายแล้วแม้แต่หายนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่อาจต้านทานกฎของการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมได้ ผลลัพธ์ของโลกคาคาคาสายพันธุ์ใหม่ทำให้คำสาปที่ผูกติดอยู่กับซุรุงิถูกถ่ายโอนไปที่ tooru จนแตกสลายกลายเป็นหินไปในที่สุด และนั่นเองก็คือจุดจบของชายผู้ทำตัวเป็นพระเจ้า จากพนักงานพาร์ทไทม์สู่ศัตรูตัวสุดท้ายของเรื่อง และจากความรักสู่การหักหลัง เรื่องราวของ tooru คือเครื่องเตือนใจเราอย่างหนึ่งว่า บางครั้งหายนะที่แท้จริงไม่ได้มาจากพลัง แต่มาจากคนที่รู้วิธีใช้มันได้อย่างแนบเนียนต่างหาก